ความเข้าใจนะครับ เรามาชม หลวงปู่ทิม อีกสักองค์หนึ่งนะครับ พระผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม พิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะมีความเข้าใจมากขึ้น อยากจะให้บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมกันนะครับ ให้มีความเข้าใจ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากบล็อกที่แล้วนะครับบล็อกที่แล้วก็เป็นอีกบล็อกหนึ่ง แต่อีก องค์นี้ก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ อยากจะให้ ดูในรายละเอียดต่างๆของ เนื้อหามวลสารของหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วเรามาดู จริงๆแล้วคืออย่างที่ผมบอกด้านหลังนะครับ คือเส้นของเส้นยันเนี่ย ก็จะมีความชัดเจน ให้เรามองเห็นได้ชัดเจน แต่ส่วนของ ตัวหนังสือนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเจน และสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ฝากเอาไว้นะครับ ในการดูก็คือจะต้องมี ผงพรายกุมารที่เป็นสีเขียวนะครับ อย่างที่เห็น อยู่นะครับ เป็นผงพรายกุมารที่เป็นสีเขียว อยู่ตามซอกต่างๆผุดขึ้นตามซอกต่างๆ นั่นก็เป็นถือว่าเป็นผงพรายกุมารนั่นเอง ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม เวลาเรา สนใจอะไรนะครับ ก็คือ สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆที่มีความสนใจ ให้สนใจในรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหามวลสารไปก่อน เนื้อหามวลสารของหลวงปู่ทิมนี้ อย่างน้อยๆสุดเราจะต้องเห็นผงพรายกุมารที่เป็นผงสีเขียว ผุดขึ้นตามร่องรอยขององค์พระนะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับก็จะอยู่ข้างล่าง ก็คือจะมี สีเขียวที่อยู่ข้างล่าง ผุดขึ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับที่ เราจะมองข้ามผ่านไปไม่ได้เลยนะครับ ในการศึกษาเกี่ยวกับ พระที่มีราคาสูงๆนะครับ ไม่ใช่ไปศึกษาเฉพาะ เส้นตำหนิ เฉยๆนะครับ แต่ต้องศึกษาให้ครบ องค์ประกอบทั้งหมด โดยส่วนใหญ่เราต้อง เข้าใจข้อเท็จจริงก่อนว่าในสมัยเมื่อก่อนโน้นนะครับ การปั๊ม พระผง ก็มักจะปั๊มด้วยมือนะครับ ก็ปั๊มด้วยมืออาศัยเครื่องแต่ปั๊มด้วยมือ การลง น้ำหนักก็อาจจะเบาบ้าง ไม่ หนักบ้างนะครับ เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรามามองในปัจจุบัน เขาตั้ง น้ำหนัก เหมือนกันนะครับเวลาเขาปั๊มทีน้ำหนักก็จะลง กำหนดไว้กี่ตัน หรือกี่เท่าไหร่นะครับก็จะลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเห็นตำหนิชัดเจนเนี่ยก็จะเห็นทุกองค์เหมือนกันหมดนะครับถ้าเป็น ในยุค การปั๊มในจุดปัจจุบันนี้นะครับสามารถที่จะ เอาไปกำหนดเป็น ตำหนิได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นยุคก่อน เป็นการปั๊มด้วยมือ โอกาสที่จะ เสมอกันในการลงนะครับน้ำหนักที่จะลงเสมอกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ต้อง ดูจากข้อเท็จจริงตรงนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ ส่วนที่ผมอยากจะให้ดูนอกจากมีผงพรายกุมารที่มีสีเขียวๆแล้วนี่นะครับ ก็อยากจะให้ดูอีกจุดหนึ่งก็คือตรงยันนะครับเส้นของยันจะมีความคมชัด แล้วก็หลวงปู่ทิม ก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ ฉายาก็เหมือนกันก็จะไม่ค่อยชัดแต่สิ่งที่ชัดก็คือตัวคมชัดตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจ เข้ามารับชมกันไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ